สวัสดีครับ เรามาพบกันต่อนะครับ ใน part ที่ 10 นะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ที่เมืองใหม่แล้ว มางั้นเราจะมาลุยยิมกันเลยนะครับ ยิมนี้นะครับจะเป็นยิมธาตุไฟนะครับ เอาล่ะงั้นเดี๋ยวผมขอจัดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาเจ้า นูเบของเรานั้นไว้ข้างหน้านะครับ เพราะว่าเป็นโปเกมอนธาตุไฟและดิน ซึ่งมีพลัง ซึ่งมีท่าโจมตีธาตุดินนั่นเอง ไปลุยกันเลย มันต้องช่องนี่อะไรวะ ลงมาละ อ๋อ ฉันว่ามันมีทางให้ล่วงอีกทีนึง ลูกยิมสินะ มา ลูกยิมคนแรกนะครับ ของยิมไฟ ส่งนูเมลนะฮะ ก็คือนูเบของเรานั่นเอง เรา น่าจะมีท่าอยู่ฝ่ายเดียวนะ คือท่า Earth Power ฝั่งนู้นไม่น่าจะมี โอ้ สปีดเร็วกว่าแล้วเนี่ย โอ้ ไม่เข้านะครับ Earth Power เรียบร้อยครับ รุนแรงมากครับ สมแล้วครับที่เลี้ยงมาอย่างกับมือ เลี้ยงอย่างดี สลักมากครับ โปเกมอนธาตุไฟนะครับ Earth Power เข้าไป ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับ อย่างนี้สบายๆแน่ๆ ไฟก็ไฟเถอะ อย่างนี้เจ้าเบสของเรานั้นจะไม่ออกโรงเลยนะฮะ นูเบของเราจะปราบเรียบ มา ต่อกันเลย ค่อนข้างทำยิมแล้วออกแนวเขาเรียกว่าแบบกลไกเขาดีเนอะ แบบออกแนว puzzle อะไรเงี้ย นะครับ โอ้ มีนินจานะครับ ไอ้หนูนินจาซ่อนอยู่ใต้น้ำ คิดได้อย่างไร ฮิโรมิชินะฮะ ส่งเจ้าโดกัสนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุพิษนะครับ มัน Levitate ปะวะ Levitate นี่คือทำให้การโจมตีของธาตุดินมันไม่มีผลนะครับ เพราะมันลอยอยู่ นะครับ ไม่เสี่ยงดีกว่า พี่จะเปิดดูด้วย เราเอาภูมิใส่เข้าไป ธาตุโจมตีธาตุมืดนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราเอาภูมิสักทีนึงครับ เรียบร้อยครับ อยู่แวบโบเลเวล27 นะฮะ ชาชิปโอเวไม่เอานะครับ มาต่อกันเลยนี่จ้าบอย เอ้ย มันต่อไม่ได้ มันมีตัวเดียว เอาละ คนต่อไปเลย มาเทรนเนอร์ อย่างนี้ น่าจะเป็นตัวเดิมนะ นูเมลป่ะ อ้าวสลักมาเหรอ โอเค เยี่ยมเยี่ยม นูเมลนะฮะ นี้ก็ต้อง Earth Power ไว้นะครับ เรียบร้อยครับ อย่างนี้สบายๆ แซบซ่าเลเวล22 แล้วนะครับ คราวนี้เจ้าแซบซ่าของเรานะครับ ได้ level up นะครับ แล้วก็เปลี่ยนร่างครับ เป็นขั้นที่2นะครับ เป็นร่าง2นั่นเอง คือ Go Back นะครับ ก็จะมีความเร็วแล้วก็มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ คราวนี้ก็จะน่าจะพึ่งได้ดีนะฮะ ตอนนี้ พึ่งความสามารถของมัน ต่อกัน เทรนเนอร์ผู้หญิงนะ คราวนี้เป็นผู้หญิงนะครับ ป้าบ เหมือนเขาจะหลงมานะครับ นี่เป็นโปเกมอนต่อสู้นะครับ ต่อสู้พลังจิต ก็ดูจากเทรนเนอร์แล้วก็คงจะเป็นต่อสู้นะฮะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับไฟเลย โอ้ไฟพันครับ ไม่เข้าครับ เราเอาภูมิใส่นะฮะ น่าจะตายนะ ไม่ตายครึ่งหลอด มาเราต่อครับ เรารู้ว่ามันอาจไม่เข้านะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันก็ไม่เข้าจริงๆแต่เกือบตายวะ ตายครับ อย่างนี้เรียบร้อยครับ ยังไปต่อได้นะครับ อย่างนี้ต้องเสี่ยงเลยนะครับ อยากดูตัวต่อไปนะครับของเทรนเนอร์นะฮะ ทำได้ซับซ้อนมากเลยนะยิมเนี้ย อ๋อมันโผล่ข้างบนวะ ไม่มีไปต่อด้วย แปลว่าเราต้องเข้าจากตรงกลางนะ เอาครับ นินจาบอยครับ แฝงตัวอยู่ในน้ำเช่นเดิม มาคราวนี้จะมีตัวอะไรแปลกๆมาไหม โทจิส่งโดกัสมานะครับ ไม่ได้ดูแปลกใหม่อะไรเลย อย่างนี้ไม่น่าไหว ต้องเปลี่ยนตัว เพราะว่าถึงเราอัดมันไปก็ครึ่งหลอด แต่มันตีกลับมาแล้วก็ตายนะครับ ก็เดฟพอดี เปลี่ยนนะฮะ ส่งเจ้าบิชออกไปนะครับ คาดว่าไม่น่าจะตายนะครับ โห Flamethrower ไม่เป็นไรครับ อยู่ เอาอยู่ เอาอยู่ เราก็จะคัดใส่นะครับ มีต้องตีประมาณสัก อีก2รอบ ซัดเข้าไป เอ้ยพี่ดูช็อปนะฮะ ดูช็อป เป็นท่าโจมตีท่ามังกรครับ ตี2ทีนะครับ เลเวล37แล้วเจ้าบิชของเรา อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะต้องกลับโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนครับ เพื่อตั้งหลักก่อนนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เรามาต่อกันนะฮะ เทรนเนอร์คนต่อไปนะครับ ส่งสลักมานะครับ ยังเป็นโปเกมอนที่เรายังผ่านทางได้สบายๆอยู่นะครับ ยังไม่มีอุปสรรค Earth Power ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีอะไรบกพร่อง 28 แล้ว โอ้โปเกมอนธาตุ normal นะครับ โอ้ย แรงมาก เราภูมิใส่นะฮะ ติดเบิร์น เรียบร้อย Color Change นะฮะ มันเป็น ability ที่ถ้าเกิดโดนการโจมตีของธาตุอะไรไปนั้น ตัวมันจะเปลี่ยนธาตุตามนั้นนะครับ เช่นผมโจมตีธาตุไฟไป มันก็จะกลายเป็นธาตุไฟนะครับ เราเปลี่ยนเป็นเจ้าบิชนะฮะ ไซบีนะฮะ เป็นธาตุโจมตีภาคพลังจิตนะครับ มีโอกาสติดคอนฟิวนะครับ ก็ยังเสือกติดอีก เอาดิ อย่ามือนะลูกลูก เดลช็อปนะฮะ เรียบร้อย ล้มไปนอนเลยนะฮะ EP ได้เยอะมากๆ มา คนต่อไปเลยนะครับ ต่อกัน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวกัน เปลี่ยนดีไหม อย่างนี้นะ น่าจะค่อนข้างอันตรายอยู่ เพราะว่าเจ้า นูเบของเรานั้นครึ่งหลอดแล้ว เอาละครับคนต่อไปนะครับ ส่งนูเมลนะฮะ ธาตุไฟดินนะครับ อยู่แมปโลนะครับ ที่ผมสลับมาเป็นตัวแรกนะครับ เพราะว่าตั้งใจจะเอามาหาก่อนนะครับ แล้วก็เอาเจ้านูเบนั้นมาเก็บทีหลัง Overheat โอ้โห ความแรงอยู่ที่ 140 นะครับ ความแม่นยำอยู่ที่ 90 แต่ว่า มันมีข้อเสียก็คือ เอฟเฟกต์ของมันก็คือเมื่อใช้สำเร็จแล้วนะฮะ ก็จะSpecial Attack นะครับ จะลดลง 2 ระดับนะครับ อย่างนี้ครับ คาดเดาไว้ได้เลยนะครับว่า หัวหน้ายิมไฟนี้จะมีท่า Overheat ติดอย่างแน่นอน สงสัยเราต้องได้กลับ Pokemon Center กันอีกรอบนะครับ งั้นเดี๋ยวต้องกลับก่อนนะฮะ เอาละมาต่อกันเลยนะครับ คราวนี้น่าจะถึงหัวหน้ายิมแล้วนะ จากที่คำนวณเอาไว้จากช่อง ใช่ด้วย มา เรา น่าจะเอาเจ้านูเบออกมาก่อนดีไหม งั้นจะเอาเจ้านูเบออกแล้วนะ มันน่าจะเอาพวก ไฟธาตุไฟออกมาก่อน มันไม่น่าจะมีพวกโดกัส หรือว่าโปเกมอนต่อสู้ อย่างมีชามอะไรนี้ไม่น่าจะมีอ่ะ มา น้ำพุร้อนออนเซ็นนะฮะ ยิมไฟ นะขอชมฉากอันงดงามหน่อยนะฮะ อ่ะ โอ้โห เวลคัม ไม่ต้องตะโกนก็ได้พี่ อยู่กันใกล้แค่นี้เอง แนะนำชื่อครับ HAIYAAAAAA มา แฟนเนอรี่นะฮะ แฟนเนอรี่นะฮะ เอาละ สลักมาครับโปเกมอนตัวแรก เป็นไปตามที่คาดเอาไว้เลยนะครับ ว่าโปเกมอนธาตุไฟน่าจะเป็นสลักมา Earth Power ครับ ตายแน่นอน เยี่ยม critical ด้วยนะครับ เสริมความมั่นใจในตัวคุณนะฮะ สโลแกนทันที เอาครับ นูเมลนะฮะ นูเมล นูเมล จะทำอะไรครับ เราเสี่ยว Earth Power อย่างมาก <laughs> Sunny Day นะครับ เป็นท่าเรียกสภาวะอากาศครับ ที่เรียกว่าแดดนั่นเอง จะเพิ่มพลังโจมตีของธาตุไฟ 50% นะฮะ 50% ป่าวะ 50 หรือ 25 วะ น่าจะ 50 นะ อังกอร์นะครับ เป็นท่าที่ให้ศัตรูนั้นที่โดนนั้นใช้ท่าเดิมนะครับ เอาละ คราวนี้นะครับ ก็โล่งใจได้นะฮะ เพราะโดนถูกอังกอร์แล้วก็จะ Sunny Day ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่คิดว่าศัตรูนั้นหรือหัวหน้ายิมนั้นจะเปลี่ยนตัวออก Earth Power นะครับ เราเร็วกว่านี่กว่า ไม่น่าเปลี่ยน ไม่น่าเปลี่ยนเลย เอ้ย ไม่เป็นไร ก็ชัวร์ไว้ โอ้ ผมว่าตัวสุดท้ายนะครับ เจ้า อ่านว่าอะไรวะ พ่อโคเหรอ เป็นโปเกมอนธาตุไฟนะ ไฟเฉยๆ มันจะมี Earth Power ป่ะวะ หรือ Earthquake ลองดู Earth Power ไปนะครับ ไม่ตาย Curse อ๋อ เรียบร้อยครับ อย่างนี้ชนะแล้วนะฮะ ถ้า Curse นะครับ เป็นท่าเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 1 ระดับนะครับ และลด speed ของตัวเอง 1 ระดับ โอ้โห Hyper Potion แต่ไม่เป็นไร เราตีก่อนอยู่แล้วเพื่อน แต่ว่าถ้าเกิดท่า Curse เนี่ย ไปใช้กับโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนธาตุผีนะครับ มันจะลดเลือดตัวเองครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นติดสภาวะคำสาปนะครับ หรือว่า Curse นะฮะ ก็จะลดค่อนข้างแรงนะฮะ แรงมากๆ เรียบร้อยนะครับ ยิมธาตุไฟนั้นไม่ใช่ปัญหาแล้วนะฮะ เราได้มาแล้วครับ เข็มกลัดชัวร์ๆนะฮะ ถ้า Curse เราไม่เอานะครับ เราเล่นสาย special นะครับ แซบซ่า 23 แล้ว เยี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ เข็มกัดอันที่ 4 นะครับ ยิมธาตุไฟนะครับ TM ที่เราจะมอบให้ก็คือ TM 50 นะครับ Overheat อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ แหม 140 เลยนะครับ อย่างนี้ไม่ใส่ไม่ได้ครับ Overheat อ๋อ 130 อ๋อ นึกว่า 140 ขอโทษทีนะครับ จำผิด เอาท่า อะไรดี ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้น่าจะต้องกลับไปที่ยิม5นะ เพราะเงื่อนไขของพ่อของเรานั้นจะอยู่ที่4เข็มกัดนะครับ ฮารุกะนะครับ ได้กลับมานะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เอาละเขาก็ได้มอบ Google นะฮะ Google นะฮะ เป็นไอเทมที่เอาไว้อยู่ในทะเลทรายนะครับ สามารถ เข้าไปอยู่ในพายุทรายได้ครับ แล้วเขาก็จับเราวาร์ปนะครับ ไปที่เมืองน่าจะเป็นเมืองของพ่อนะใช่ด้วย ก็ดีนะครับ ไม่ต้องเปลืองนะครับในการวิ่งนะฮะ ถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับ เอาละตอนนี้ขอเข้าโปรโมชั่นเซ็นเตอร์ก่อนนะฮะ ถ้าหากเราจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะฮะ ตอนนี้ก็ มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ครึ่งทางสำหรับยิมนะครับ ตอนนี้4ได้มา4เข็มกัดแล้ว แล้วคลิปหน้าครับ มาเจอกันใหม่นะครับ เราจะมาปะทะกับพ่อครับ สวัสดีครับทุกท่าน